สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนสร้างฝันนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับคนดีที่ควรยกย่องนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ไปพบกับคุณลุงกันเลย
สาธุ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณลุงแล้วค่ะบุคคลตัวอย่างที่ควรยกย่องนะคะคุณลุงคะขอให้คุณลุงแนะนำตัวสักเล็กน้อยนะคะ
ประวัติโดยย่อ
ลุงชื่อวีรพลกมลรัตน์ ชื่อทางธรรมก็แห่งไทย แปลว่าอิสระเสรี ประวัติโดยย่อใช่ไหม
คุณลุงอายุกี่ปีคะ
อายุ 54 ปี
ปัจจุบันคุณลุงทำอาชีพอะไรอะคะ
เป็นกสิกร ทำอาชีพกสิกรรม
กสิกรกสิกรรมนี่มันแตกต่างกันยังไงแล้วมัน
กสิกร
ยังไงบ้างคะ
กสิกรก็คือคนทำเกษตร
ค่ะ
คนทำกสิกรรมไม่ใช่ทำเกษตรเพราะเกษตรนี้จะต้องมีเลี้ยงสัตว์ด้วย แต่ของลุงเนี่ย จะทำแค่กสิกรรมคือไม่เลี้ยงสัตว์จะปลูกแต่พืชเพราะที่นี่เราไม่กินเนื้อสัตว์ เราปฏิบัติธรรมด้วยเราทานอาหารมังสวิรัติซึ่งจะเป็นพวกเมล็ดธัญพืชผักผลไม้
คุณลุงทำมานานหรือยังคะ
ที่ทานอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ทานอย่างนี้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2528 ก็ 30 น่าจะได้ 30 เริ่มปีนี้ 31
อ๋อ
โครงสร้างก็ยังแข็งแรงใช้ได้ยังทำงานได้เหมือนคนกินเนื้อสัตว์
แล้วบทบาททาง ด้านสังคมในการพัฒนาเป็นยังไงบ้างคะ
ด้านสังคมที่นี่ก็จะเน้นเรื่องการพึ่งตัวเอง ตามแนวทางของพ่อหลวง ทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง คือปลูกอยู่ปลูกกิน พอเราปลูกอยู่ปลูกกินเสร็จเรามีองค์ความรู้เราจึงรับใช้สังคมเมืองอำนาจเจริญด้วยการเป็นศูนย์ถ่ายทอดความรู้เป็นศูนย์ปราชญ์ชาวบ้าน และก็เป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องการทำนาทำสวน เรื่องการปลูกพืชนะฮะว่าจะทำ ปุ๋ยหมักยังไงจะทำน้ำจุลินทรีย์ยังไงเพื่อให้ต้นไม้โตเร็วโดยไม่ต้องใช้สารเคมีแม้แต่หยดเดียว ที่นี่เราก็จะทำเรื่องนี้ ดินป่วยเราจะรักษายังไง แล้วการผ่าตัดดินทำยังไง เราที่นี่เราเป็นหมอดิน ผ่าตัดดินเมื่อดินสมบูรณ์ เพราะถ้าดินป่วยเนี่ยพืชก็จะป่วย คนกินก็จะป่วยด้วย เมื่อ คนกินป่วย งบประมาณแผ่นดินแทนที่จะไปพัฒนาในด้านอื่นเนี่ยก็ต้องมาดูแลมาซ่อมแซมคนป่วย แต่นี้ในทางกลับกันถ้าเราเริ่มต้นจากการสร้างดินให้สมบูรณ์ ดินที่สะอาดดินสมบูรณ์น้ำก็จะสมบูรณ์ น้ำดีอากาศดีพอดินสมบูรณ์พืชก็จะสมบูรณ์ คนกินก็จะสมบูรณ์ สุขภาพก็ดี เศรษฐกิจก็ดี ครอบครัวก็อบอุ่นชุมชนก็เข้มแข็งประเทศชาติก็มั่งคั่งและมั่นคง
แล้วด้านเศรษฐกิจล่ะคะ
ด้านเศรษฐกิจนี่ พอเราทำพออยู่พอกินแล้วเราค่อยต่อยอดเป็นแปรรูป แล้วค่อยเอาไปจำหน่ายเนี่ยตรงนี้จะทำให้เรามั่นคง มันจะเข้ากับหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงว่า พออยู่พอกิน แล้วก็มีเหตุมีผลแล้วมีภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันของเราก็คือเรามีกินแล้ว เรามั่นคงแล้วเราถึงเอาไปแจกจ่ายคนอื่นได้ถึงเอาไปจำหน่ายได้
แล้ว
ราคาจะขึ้นจะลงเราก็มั่นคง ขึ้นก็ได้ลงก็ได้อย่างราคาข้าววันนี้ข้าวลงราคา เราก็ไม่เดือดร้อน
เรามี
เพราะเรามีมะพร้าวกินมีกล้วยกินมีผักกินแล้วมีอย่างอื่นกินแล้วเราซื้อน้อยอย่างมาก
ที่นี่มีจัดอบรมไหมคะ
ที่นี่จะมีอบรมอยู่เรื่อยๆจะมีอบรมทั้งเยาวชน
ให้ความรู้กับชาวบ้าน
นะฮะแล้วก็อบรมเกษตรกร แล้วก็จะมีอบรมด้านดูแลเรื่องสุขภาพ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนผัก ไร้สารพิษ อย่างต้นหอมนี่เราก็เก็บพันธุ์เองเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับอันนี้ดอกแคก็ ตัดไข้หัวลมนะครับ
อืม
ตรงนั้นก็จะเป็นทองพันช่าง ป้องกัน ผมร่วงด้วยนะครับ
อืม
แล้วที่เห็นเป็นใบๆนี้จะเป็นขมิ้นขาวขมิ้นขาวนี้จะไล่ลม ทางโน้นก็จะเป็นสะระแหน่ สะระแหน่นี่ก็จะไล่ลมแล้วก็เป็นกลิ่นมิ้น ให้เรา ทานอาหารได้